พี่น้องพี่น้องมื้อนี้ยายมีเมนูพิเศษแม่นหยังพี่น้องแม่นหยังนี่คือหัวหมูพี่น้อง ได้อาหารเด็ดอีกแล้วพี่น้องนี่หัวหมู ตาเพิ่นซื้อมานี่หนึ่งมดหัวเลยพี่น้อง เขาลอกหน้ากากมาให้อย่างดีสุดยอดเลยนี่มื้อนี้แหละลาบปากยายมื้อนี้ <laughs> นี่น้ำจิ้มพี่น้อง นี่น้ำจิ้มตำแล้วเรียบร้อยนี่ สุดยอดเลยนี่เดี๋ยวคอยส้มตอนกินเด้อพี่น้องเด้อวิดีโอบ่
วิดีโอ ต้องตั้งเวลาไว้ก่อน
มาเด้อพี่น้องมากินหนึ่งหัวหมูน้ำกันมื้อนี้ยายโจมลาบปากมื้อนี้โชคดี ตาซื้อหัวหมูมาหนึ่งยกทั้งทั้งหน้ากากทั้งหัวได้เขาลอกมาให้พร้อมเรียบร้อยยายยังกำลังดักอยากกินอยู่พอดีนี่เบิ่งน้ำจิ้มเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้ออืมแซ่บอีหลีก็ต้องพอดีแซ่บแซ่บแซ่บนี่น้ำหมูน้ำนี่ก็ต้องพอดีน้ำกุดกุดเปรี้ยอะไรกับบ่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อคำตาตีตาสวดแล้วพี่น้องเอ้ยยายแห่งกำลังเสียหิวอยู่ทำนี่ล่ะพี่น้องปิดก็ล่ะบ๊ายบาย <laughs>